ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะทางช่องตะวันพาโชค Channel พี่น้อง ครับวันนี้พ่อแต้มพามาสรุปเลขลาวพัฒนาเนาะพี่น้องเนาะ ครับเมื่อวันศุกร์ที่ 8 สิงหาคม 68 ลาวพัฒนาออก 979 503 ครับเลขกลางก็ออก95เนาะพี่น้องเนาะ ครับชุดที่พ่อแต้มสรุปให้งวดที่ผ่านมากันหลุดนะพี่น้องตัวเด่นเด่น8ด้วยกันพี่น้อง มาตัวร่อง0 9ครับแต้มกราบขอโทษขออภัยหลายได้อพี่น้องเด้อ ครับวันนี้พ่อแต้มพามาสรุปต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ครับชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มเริ่มเด้อพี่น้องเด้อ ครับของพ่อฉลองนี่พ่อแต้มบ่ได้ลงคลิปเด้อพี่น้องเด้อ ครับบนเป็นบนล่างเป็นล่างพี่น้อง4กับ8นะครับ4กับ8ครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อฉลองเนาะครับเนาะ ไปต่อครับผม พ่อเซียนเพลงพ่อแต้มกับบ่ได้ลงคลิปเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้งานหลาย บนล่างวิ่งลูด1กับ8นะพี่น้อง1กับ8ครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อเซียนเพลงเนาะครับเนาะ ไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนขาดปัดพี่น้อง <coughs> เซียนขาดปัดบนล่างวิ่งรูด4กับ8นะครับ4 8นะครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนขาดปัดนะครับเนาะ ไปต่อครับผม ปูคำชนเด้อพี่น้องบนล่างวิ่งรูด8กับ6นะครับ8กับ6ครับ แคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปูหลายๆนะครับเด้อปูคำชนเนาะครับเนาะ ไปต่อครับผม ไปต่อที่ปูศรีสะเกษพี่น้อง <coughs> บนล่างวิ่งรูด3กับ7เน้นที่7นะครับ3กับ7 ครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่ศรีสะเกษเนาะครับเนาะ ไปต่อครับผม แม่เลี้ยงเดี่ยวได้พี่น้องเด้อ เด่นบนล่าง406พี่น้อง406ครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อแม่เลี้ยงเดี่ยวนะครับเนาะ ไปต่อครับผม ไปต่อที่ปู่โคราชพี่น้อง ปู่โคราชบนล่างวิ่งรูด4กับ7เน้นที่4พี่น้อง4กับ7ครับ แคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่คำชนเนาะครับเนาะ ไปต่อครับผม เซียนหยวนได้พี่น้องเด้อเซียนหยวนบนล่างวิ่งรูด9 0กับ9พี่น้อง0กับ9ครับ แคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนหยวนเนาะครับเนาะ ไปต่อครับผม ไปต่อที่ปู่วาปีได้อพี่น้องเด้อ ปู่วาปีบนล่างวิ่งรูด2กับ7เน้นที่2พี่น้อง2กับ7 2 7นะครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่วาปีเนาะครับเนาะ ไปต่อครับผม ไปต่อที่ปู่07พี่น้อง ปู่07บนล่างวิ่งรูด0กับ1เน้นที่1 0กับ1ครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่07เนาะครับเนาะ ไปต่อครับผม พ่อแต้มไปเร็วจังน้อยได้อพี่น้อง พอมื้อนี้ฝนตก ไปต่อที่พ่อช่างคมได้พี่น้อง พ่อช่างคมงวดที่ผ่านมา59เข้าตัวกลับได้พี่น้องเด้อบนล่างวิ่งรูด6กับ7เน้นที่7พี่น้อง6กับ7 ครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อช่างคมนะครับเนาะ ไปต่อครับผม ไปต่อที่พ่อหวันนะพี่น้อง พ่อหวันบนล่างวิ่งลูด7กับ8เน้นที่7พี่น้อง7กับ8 7 8นะครับ แคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อหวันเนาะครับเนาะ ไปต่อครับผม ไปต่อที่พ่อดอนระยองพี่น้อง บนล่างวิ่งลูด1กับ2เน้นที่1พี่น้อง1กับ2 1 2นะครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อดอนระยองเนาะครับเนาะ ไปต่อครับผม เซียนผาสุกพี่น้อง บนล่างวิ่งลูด5กับ6นะพี่น้องเด้อ5กับ6 5 6นะครับ แคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนผาสุกเนาะครับเนาะ ไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนชัยวานพี่น้อง บนล่างวิ่งลูด1กับ2ครับ1กับ2ครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนชัยวานเนาะครับเนาะ ไปต่อครับผม แม่น้อยเนาะพี่น้องเนาะแม่น้อยบนล่างวิ่งลูด1กับ2อีกพี่น้อง1กับ2ครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อแม่น้อยเนาะครับเนาะ ไปต่อครับผม ไปต่อที่ เซียนหนองคายพี่น้อง เซียนหนองคายบนล่างวิ่งลูด1 2กับ3พี่น้อง2กับ3ครับ แคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนหนองคายเนาะครับเนาะ ครับ ไปต่อครับผม สุดท้ายท้ายสุดเนาะพี่น้องเนาะ ของพ่อแต้มเลขวิ่งบรุษเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าจับคู่บวกเขางวดที่ผ่านมา5กับ7เนาะพี่น้องเนาะ5กับ7 ครับ ผิดพลาดประการใดพ่อแต้มกราบขอโทษขออภัยได้พี่น้องเด้อ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะพี่น้องเนาะ ครับตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับ เอาแคปหน้าจอแล้วบ่พี่น้อง ครับนับคะแนนนำกันเนาะพี่น้องเนาะ0 3คะแนน1 5คะแนน2 5คะแนน3 2คะแนน4 4คะแนน5 2คะแนน6 4คะแนน7 6คะแนน8 5คะแนนพี่น้อง เอาเป็นที่7นะพี่น้องเนาะ ครับ วันนี้พ่อแต้มจะเอามาจับคู่ได้พี่น้องเด้อ เอาตัวเด่นมาจับนะพี่น้องเนาะ7 7 1 7 2นะครับ74 76 5ชุด5หางพี่น้อง ครับนี่พี่น้อง ครับแคปหน้าจอไว้นะครับเด้อพ่อแต้มเน้นให้71กับ72นะพี่น้องเด้อ เอามักชอบตัวใดกับพิจารณาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ หรือว่าผิดพลาดประการใดพ่อแต้มกราบขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะพี่น้องเนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรขอให้เขาขอให้ปัง พี่น้อง FC ก็จะได้สุขๆมันๆกันนะครับ เอาจะลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พอแต้มน้ำแดงเนาะครับเนาะทางช่องตะวันพาโชค Channel พี่น้อง ฝากกดติดตามมาน้ำเด้อพี่น้องเด้อกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆนะพี่น้องเนาะ ครับสำหรับคลิปนี้พอแต้มก็มีแค่นี้พี่น้อง พอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม